ลูกปลาอยู่กัน
เต็มเลยอ่ะ
น้อยคือตอเลย
ใช่ก็บอกตอนเลย
ป่าเจ้าเขาลูกขอถ่ายรูปกับปลาช่อนงูเห่าเลยครับลูกไม่เอากลับบ้าน
โอ้โหแม่
มันนี้อีก
เจ๊ถ่ายได้ป่ะ
ถ่ายได้เต็มเต็ม
ดีมาก
สวิงเลย
ตอนชาร์จด้วยใช่ไหม
ตอนชาร์จไม่ค่อยเห็นนะมันไกล
เอาเนี่ยถ่ายดีแต่ถ่ายในน้ำเลยเนี่ย
ถ่ายอยู่
ถ้ามันยาว
โอเค
ดูชมหน้าคนตกนะครับพ่อก้มลงมา พ่อหันหน้า นี่นะครับปลา ไม่เห็นปลา
เห็นปลาที่ไหนล่ะ
เอาไหน
เห็นคนตก
ไหนไหนชูนิ้วนะ
หือ
อย่าพูดทำไม
อ้าวกูเข้าไปแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
โอ้โหหน้าเลนไม่เช็ดเลย
ครับสดๆนะแต่ถ่ายรูป